สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอามื้อนี้เสียตะสิพาเฮาลงไป
เอาแม่งพ่ออยู่นี่ไถหน้าแล้ว
สิไปเฮ็ดหยังน้อเฒ่าเอ้ย
ไถหน้า
เบิ่งพี่น้อง ขี่รถ
ไปเลยเฮาอย่าไปยาน ของทำนี้ ขี่ไม่ลงไม่น่าไปโหลดยังสารถ
โอ้โห
มันแกนอยู่กันทางบดีก็บอกลงว่าดอกเท้า
แมนบ่ ฉันบ่อยู่เด้อ
เดี๋ยวเราจะพามาดูร้อยห้าบ้าพลัง
จะไปดูรถเกี่ยวข้าวนะคะคูโบต้าร้อยห้า ขี่รถลงมาในไหหน้าเลยพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนคะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
นะจ๊ะ สุพรรณบุรีนะจ๊ะ
เขาก็สิบ่ถามเขาบอกว่า สูลงมาหยัง
อ๋อ
เพิ่นสิว่าให้แม่ถามจะคำเนี่ยลูก
ให้แม่ถามจะคำในลูก
เอาจริงๆนะเราไม่รู้จักเจ้าของนาเลยนะทุกคน บ่ฮู้จักกับเพิ่นเลย
โมโหเลยเขา
แบบขี่รถ
เออหมวกเขาอยู่ใส่ปะ
อยู่ในกระเป๋าเดินทาง
เออ
บ่ต้องใส่ดอก
อ๋อบ่ใช่บ่ใช่
ลงไปเว้ากับเพิ่นก่อน จะมาขอถ่ายคลิปนะคะ พี่น้องเบิ่งเสียตะลงไปแล้ว นู่น คูโบต้าเกี่ยวอยู่ ข้างล่าง ไปบอกเพิ่นว่าจังได แถวนี้เขาเกี่ยวข้าวทั้งปี เลยนะคะทุกคน บ่คือแถวบุรีรัมย์บุรีรัมย์ทำนาอย่างมากก็ หนึ่งปีครั้งหนึ่งบางที่มีฝนมีน้ำหน่อยมีน้ำ มีโซลาร์เซลล์ก็ ใช้น้ำ โซลาร์เซลล์นะคะทำนาปัง แต่น้อยน้อยคนที่จะทำเพราะว่ามันแล้งมันบ่ค่อยมีฝนเนาะพี่น้อง แต่แถวนี้ เขาเฮ็ดนาแบบเบิดปีเลยน่ะ ไปบอกกับเพิ่นมาจั่งใดน้อ กำลังเกี่ยวเลยนะคะทุกคน เบิ่งพี่น้อง ขี่รถลงมาเลยเด้ ขออนุญาตนะคะ เนี่ยมันมีทางลงอยู่ อันนั้นก็ร้อยห้าเหรอ
แล้วเนี่ย รถพื้นบ้านตรงนั้นแหละนะพื้นบ้านเนี้ย มันไหนตรงไหน อ๋อเกี่ยวนาไอ้สา
อืม
มันเลยหนุ่ม
อันนี้เป็น
ไม่มา
ร้อยห้าตู้แอร์นะคะ
ไม่นี่แกจะเกี่ยวลงมานี่ไงไปนี่ไง
อ๋อ เกี่ยวตรงโน้นเหรอรถบรรทุก
ไม่ได้ถ่ายคลิปรถเกี่ยวนานถ่ายบ่เป็นบ่ฮู้ว่าสิเว้าจั่งใด
ไปเขาจับมันน่ะเดินไปนะ
บ่ย้านดอก หนุ่มสุพรรณใจดีจะตาย อืม แถวนี้แปลงนาเขาแบบ มีแต่แปลงใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน
เกี่ยวไล่ห้าร้อย
แบบนี้เกี่ยวสบายวิ่งเอาจวดเอาจวดเอาเลยนี่
ห้าร้อยนี่บางทีเขาก็ลดให้มั่ง
เห็นแล้วก็คิดถึงนาปีที่เราเกี่ยว อยู่ หนองบัวปีที่แล้วเนาะ สนุกดีไปด้วยกันสองคน โอ้ฝุ่นกระจายเลย แต่ดีหน่อยเขามีตู้แอร์นะคะ เป็นตู้แอร์ แบบนี้เกี่ยวสบายไม่ร้อนด้วย ใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายนะคะ โทรศัพท์เสตะอยู่กับเสตะก็เลย กล้องตัวนี้สีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคน อืม ดูสิ สุดลูกหูลูกตา เยอะมาก จักสิถ่ายว่าจั่งใดให้เบิ่งพี่น้อง
ให้กันเต็มเต็มที่
เต็มแล้วนะคะแป๊บเดียว
สิบไร่ก็สิบสี่สิบห้า
ข้าวงามจัด
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่าสิบสี่สิบสี่ตันสิบไร่
อืม
อันนี้ถือว่าดีดีเลยใช่ไหมครับ
ถือว่าดีมากๆอ่ะ
อันนี้ถือว่าแน่นมากเลยเนี่ย
ครับ
ไม่แน่นได้ไงดูรวงข้าวสิ เป็นก้อนเป็นก้อนเลย
คนเยอะจังเลยไม่กล้าเดินไปเนี่ย เขาก็เลยจะเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย
ไปเถอะ
เต็มแล้วเนี่ยพี่เขาเทข้าวแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดินไปได้ เดินได้ครับ เดินไปท่าท่ามได้ทานน้ำได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
น้ำติกแบบใหม่
บอกเขาว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่
<laughs>
เขาจะเก็บผมก่อน
จะมาจับทันทีจะตู้จะมาตรวจลิ้น
เออ <laughs>
เข้าไปได้
มาขอตรวจลิ้นหน่อยดู
เนี่ยเจ้าของนานั่งอยู่นั่นน่ะเจ้าของนา
ลิ้นเกี่ยวป่ะ
โอ้คนเยอะจัดไม่กล้าไปดิ
ไปเถอะ
ไปดิ
ไม่รู้เจ้าของได้
ไม่ว่าแล้วครับใจดีทั้งนั้นแหละคนแถวนี้ มีอะไรหรอก
<chuckles> ส่งตัวแทนไปนะคะ <chuckles>
เอาเลยเว้ย
<laughs>
เอาเลย
ไปโลดเด้อ เดี๋ยวจะตามไปดูใกล้ๆ ตอนแรกว่าสิบ่ไปพี่นอน มันฮ้อนไหม แต่ก็กางร่มอยู่ โอเค อ้วน อ่า เทข้าว เทข้าว